สวัสดี ทุกทุกคนกันอีก วันนี้ผมเนี่ยเพิ่งจะเดินเข้าป่าในป่านะ ซึ่ง เราเนี่ยก็กลับมาอยู่ ยังป่า ที่ เราเนี่ยเจอเขากับ สมิงที่มันแปลงกายมาเป็นเด็ก เมื่อวานนี้นะ ถ้าไม่เชื่อก็ เดี๋ยวลุงจะให้ดู มันอยู่ข้างล่างนี่เอง จุดที่ลุงเห็นนะนะ แต่ ไม่รู้ว่า รอบนี้ จะโดนเล่นงานเหมือนเหมือนวานอีกไหม คืออย่างนี้นะทุกคนนะ ลุงเนี่ยพอจะนึกออก ว่าตรงนี้เนี่ย มันมีสมิงจริงๆด้วยนะครับ ซึ่ง ลุงเองเนี่ยก็เพิ่ง รู้มาเมื่อวานนี้เอง ว่าตรงนี้เนี่ย มันมี สมิง ที่มีวิชาเก่งกล้านะ สามารถแปลงกายมา แต่เมื่อวาน ลุงเนี่ยไม่ได้ตกเป็นเป้าหมายของมัน ก็เลยไม่ได้ เป็นอันตรายไปนะ ซึ่งวันนี้ลุงกลับมาเนี่ยเพราะว่า อยากจะกลับมา หาตัวมันนะไม่รู้ว่ามันเนี่ยอยู่กันกี่ตัว แต่ที่แน่ๆเนี่ย น่าจะมีหลายตัว ซึ่งอาจจะพูด <coughs> ไม่ค่อยดีนะ เพราะที่ว่าช่วงนี้ เป็นหวัด และก็ ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะ เดี๋ยวเป็นว่าเราเนี่ย รีบออกตามหาตัวมันดีกว่า ก่อนที่คนอื่นเนี่ยจะลงเข้ามาแถวนี้ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์ ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปกันดีกว่าทุกคน เมื่อกี้ ลุงเองเนี่ยก็ รู้สึกว่า จะ ได้ยินเสียงคนเนี่ยร้องไห้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนนู้น เดี๋ยวเรา จะตามเสียงนั้นไปนะครับ เสียงมันเนี่ย ดังเป็นจังหวะนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแถวนี้ เราจะเดินแล้วก็หยุดนะ จะฟังเสียง รู้เป็นจังหวะ คาดว่าเสียงน่าจะมาจากตรงโน้นนะครับ ตอนนี้เสียงมันหายไปแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะ เมื่อกี้เห็นว่า เสียงเนี่ยจะมาจากตรงนี้นะ เอ้ย เสียงมันมาดังมาจากฝั่งโน้นทุกคน เขาร้องไห้ทุกคน ไม่รู้ว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ถามเขาดีกว่า เป็นอะไรเจ้าหนู
สมิงมันฆ่าน้องชายผมตาย
เป็นไปได้ยังไง เนี่ยเหรอ
ใช่
มันทำได้ยังไงวะ นี่เป็นน้องชายของเองใช่ไหม
ใช่
แล้วมันทำร้ายอยู่จุดไหน
หน้า ตรงใบหน้า
แล้วทำไม เดี๋ยวลุงขอถามก่อนนะ มันฆ่าน้องเองนานหรือยัง
เพิ่งเมื่อวานเอง
เมื่อวานลุงก็ เจอมันเหมือนกัน อะไรวะ ไปฆ่า มันฆ่าน้องชายเอง เมื่อวานมันก็จะมาหาลุง แต่ลุงเนี่ยรู้ทัน
อืมช่วยด้วย ช่วยน้องผมด้วย
จะให้ลุงช่วยยังไง บอกมาสิ
ให้ลุงไปฆ่ามัน
แต่ลุงไม่รู้ว่ามันเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเองรู้ไหม
อยู่แถวๆข้างบนนู้น
ข้างบน ด้านบนเนี่ยนะ
ใช่
แล้วมันเข้ามาทำลายพวกเองได้ยังไง ฮะ
ตอนนั้นกำลัง เดิน เล่นกันอยู่สองคน แล้วมันก็มากระชาก ตัวน้องผมไป
ร้ายกาจจริงๆ เมื่อวานมันเนี่ยก็มาหาลุง มันอยู่จุดตรงนั้นน่ะด้านหน้านู่น มันแปลงเป็นเด็ก เพื่อมาหลอกล่อลุง แต่มันเนี่ยมาเข้าไม่ถึงตัวลุง เห็นใช่ไหมตรงนู้นนะ มันจะมีรอยเท้าของมันอยู่
เห็น
ก็ได้ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะช่วยพวกเอง แต่ว่า เองเนี่ย ต้อง ตามหาที่อยู่มันให้เจอ แล้วก็มาบอกกับลุง
โอเค
เดี๋ยวลุงนี่จะตามไปจัดการมันเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถหารอยมันเจอหรอก ไม่รู้มันอยู่จุดไหน แต่ถ้าเดาเนี่ยนะ คาดว่า มันเนี่ยน่าจะอยู่บนโน้น เพราะว่าอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง มันมีถ้ำอยู่ คาดว่า มันน่าจะอยู่ในนั้น เดี๋ยวเองเนี่ยต้องไปซื้อให้ลุงมา ไปซื้อประวัติมัน และซื้อมาว่า ที่อยู่มันเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วนำกลับมาบอกกับลุง เดี๋ยวลุงจะตามไปจัดการมันเอง เพื่อล้างแค้นให้น้องชายของเอง ตามนี้
โอเค
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เองลงไปหาที่อยู่มันให้เจอ เจอแล้ว ก็มาบอกกับลุง เดี๋ยวลุงจะตามไปจัดการมันเอง แต่ว่าตอนนี้ ต้องจัดการศพของน้องเองก่อน แล้วเองจะเก็บไว้ยังไง ลองบอกลุงมา
เอาไปเก็บไว้ในหลุม
ในหลุมไหน เองจะฝังไว้ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่า มันลึกดี เพื่อที่ว่า
ใช่ ก็ใช่ไงผมจะเก็บไว้ในนี้
มันเนี่ยจะได้ไม่ต้องขุด ร่างนี้ออกมากิน เห็นได้ข่าวว่า มันเนี่ยไปกิน ร่างของคนท้องมา แต่ว่า อย่าให้มันเนี่ยนะ ได้กินร่างของน้องเอง ไม่งั้น เราจะ ปลามันไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ เอาร่างของน้องเอง ฝังไว้ตรงนี้ ได้ยินไหม
ได้ยิน
เดี๋ยวเราจะช่วยกัน เอาร่างของน้อง ใส่ไว้ในนี้ ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะแบกไปไหนได้ มันลำบาก งั้นเราจะช่วยกันดีกว่า เดี๋ยว ทุกๆคนครับ ตอนนี้สถานการณ์มันเร่งรีบนะ ลุงเนี่ยจะต้องขอปิดคลิปเนี่ยเพียงเท่านี้ ไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นได้ ระหว่างที่เราเนี่ย นำร่างของน้องชายเขา ใส่เข้าไปในหลุมนี้นะ เพราะว่ามันจะลำบาก แต่ว่า ลุงเนี่ย จะต้อง ปิดคลิปจริงๆ เพื่อความสะดวกในการนำร่าง ใส่ไว้ในหลุมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคอยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ อย่าลืมติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ก็วันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้